สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับโลกเหลี่ยมๆอีกแล้ว เฮ้ยคุณกันมาดมทุกไหลเลยว่ะหลังๆเบคอนสวัสดีครับคำค้นหา itpe ดาวทวิตไม่ใช่เฮ้ยคุณกันมาดมทุก
กันเขาติดใจ
เจอสวัสดีเจอกูด้วยนะครับ
ก้าวเจอกูสวัสดีครับเอ้ยวันนี้ไม่ได้เล่น
สวัสดีน้องแน็กสวัสดีจัมโปะครับ
Terraria นะเจอกูเจอกูบอกไม่เป็นไรครับ ดูไหมครับก็ได้
เก่งมาก
หมุนหมุนหมุนอ๋อยังเซสี่เซสี่กวนตีนเนี่ยเราอะ
<chuckles>
เสียงยังไม่ออกนะครับใช่ครับยังไม่ได้เปิดครับมันก็เลยไม่ออกครับ
เออจังหวะพอดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบคอนมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว
พอก่อนพี่
แรง
พอก่อนไอ้เหี้ยนี่โหกดเข้าไปมีแต่มีมเนี่ย
ไอ้เหี้ย แรง ไม่ไหวแล้ว
เจอมิกกี้เมาส์ไม่ไหวแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้ว
เสียวคุย
เข้าเข้าเซิร์ฟยัง
ยังแป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อ add server ใช่ไหม
โจจิสวัสดีครับ ใช่ใช่เซิร์ฟเวอร์ใส่ก๊อปทั้งดุนเลย
ใช่ใช่
กด add แล้วก็เรียบร้อยเลยเข้าได้เลย
ได้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อ Minecraft
อันบนนี่ใส่ช่องไหนวะ
ฮะ
อันบนนี่ใส่ช่องไหนวะ
ไม่มีอันบนมีอันเดียว
ใส่ใส่อันใส่อันเดียว
ใส่ยาวเลย
ใส่ยาวเลยอันเดียว
อ๋อไอ้เหี้ยมันเป็นมันขึ้นเป็นลิงก์เว้ยกูมันเอ่อในแชทแม่งขึ้นมาสองอันกูเลยงงว่าไอ้เหี้ยมันอันบนหรืออันล่าง
เออใช่ ใช่ใช่ตอนแรกกูก็ใส่อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยเต็มก็ด่ากู อะไรของมึง
ไอ้ควาย
ใช่ประมาณนั้นเลยสวัสดีครับ
ดีนะกูถามก่อน
ผมชื่อ Minecraft เกมเหลี่ยมๆที่เรารัก เอาออกสวัสดีครับ ไม่อ่ะ จะเล่นด้วย พี่ผมเล่นด้วยได้ปะ <laughs> Minecraft ขอขอเล่นเอง ขอเล่นเอง เคยเล่นกับชาวโดมไปแล้วครับ แล้วแล้วพวกผมไม่ได้เล่น
มันจบไวมันไม่ได้ทำอะไร
พวกผมไม่ได้เล่นเฮียพวกพวกคุณเล่นกันเก่งเกินไป
อืม
เฮ้ยดีเค เคเข้าแล้ว
เฮ้ยดีนะเนี่ยได้ได้ได้ location ดีจัดเลยอะ
เฮ้ย พวกมึงเข้ากันแล้วเหรอ
แต่ไม่เจอวิลเลจเจอร์
อ่ะผมเข้าเปิดผมเปิดเกมไปนะ
ใช่
เปิดเกมเลยเปิดเกม
ถ้าเป็นหน้ามึงดำอ่ะ
ปรับ skin มาเดี๋ย
บูลลี่เหรอ
อ๋อ
บูลลี่เหรอ
ไม่ไม่ได้บูลลี่ถามเฉยๆแบบตักแบบโอ๊ตมาโอ๊ตมันหาโอ๊ตมันหาทำอะไรหมายถึงอะไร
เฮ้ย แล้วทำไมกูตายเลยอะเกิดมากูตายคือเหี้ยอะไร
ใช่หรอ
อะไรวะ
เออ
ตก map เหรอหรือว่า
ไม่รู้
วันนี้วันเกิดผมปีนี้ก็สิบเจ็ดแล้วขอใช้ชีวิตชิลๆต่อไป
ให้พวกเขาได้ ฝึกเล่นไมน์คราฟดีกว่าครับ
Happy Birthday นะครับ เบคอนเอ่อขอให้อะไรดีวะขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับกับชีวิต
อ๋อวันนี้มันเกิดเบคอนเหรอครับ
นะครับ เบคอนพิมพ์มากูไม่รู้ว่าปั่นหรือจริงแต่ขอให้เป็นจริง
มาแล้ว
ทางทางทางซาเออ
แล้วกัน
ทางทางทางซาฮู
สวัสดีครับพี่ๆทั้งสาม
สวัสดีครับขอบคุณเต้าโคนด้วยนะครับ
โอ๊ตมันหาทำนี่หมายถึงอะไรนะ
แล้วก็ขอบคุณทุงทุงทุงนะ
แต่ แต่จริงๆถ้าทำเซิร์ฟแยกให้ชาวดมแล้วเปิดเปิด เอส เอ็ม พี มันก็น่าสนใจนะแบบว่ามาสร้างสร้างมันไม่ได้จบแค่ Ender อ๋อหมายถึงว่ามา create กันอะไรอย่างเงี้ยเหรอถูกไหมกูเข้าใจถูกปะ
อาจจะเหมือนแบบครีเอทีฟขั้นสูงสุดแบบเอ้ยอยากทำอะไรทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออโชว์ผลงานอะไรเงี้ยศิลปะดีครับเต้าข้นสวัสดีครับ
เออเออเออ แต่ถ้าเอาจริงนะถ้าเอาอืม
ขออนุญาต ขออนุญาตกินข้าวไปเล่นไปนะ
ไม่
แบบหิวมากยังไม่ได้กินข้าวจะเป็นเฮียอะไรอ่ะก็มาห้ามกูดิ
ไม่ไปเฮียไกลอยู่บางนา
อ่ะ
ตัดไม้ก่อนดีกว่ามีต้นไม้ต้นเดียว
ใช่
เฮ้ยแย่งกูตัดไอ้สัตว์กดเข้าทีมแดงนะครับอย่าอย่าลืมจอยทีมแดงด้วย
ไม่ใช่คนละเกมไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าทีมเขียว
ไม่ใช่เทลาลี
อะไรวะนะ
นั่นดิ
เฮ้ย มีต้นซากุระด้วย กูตัดต้นซากุระเลย
โอ๊ตหาทำคือเมื่อตอนนั้นที่เล่นด้วยมันหาจบอ๋อเอิมจบไวมากเลย
อ๋อไอโอ๊ตนี่แหละไอเออนางทัวดี
อืม ก็เลยแบบเออขออนุญาตแยกเล่นนะครับฟูอี
เฮ้ยมันจะมืด
เอ้ยไม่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 เสียงกูเป็นไงบ้างวะชาวดม
เหมือนเดิมอ่ะ เฉยๆอ่ะ
จบ
เออเฉยๆ
เสียงข่าว
มีใครซื้อต่อปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
เฮ้ยมันปรับความเร็วเมาส์ไงวะ
กดเข้า option แล้วก็เลือก เลือกที่อะไรวะ อ่า control แล้วก็ mouse setting
ผมไปแถววิลเลจนะ
village อะไรวะทำไมกูไม่เห็น
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วดิ
อยู่ไหนอะ
อยู่
ไม่พวกมึงอะอยู่ไหนอะ <laughs> เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันนะกูหลงอีกแยะ
อยู่ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด
กูเห็นมึงกูเห็นมึง
มันดูมันดูยังไงอะกูจะไม่เห็นมึงเลยอ๋อมึงอยู่ข้างบน
กูเห็นมึง
เอฟสาม
เฮ้ยกูฆ่าแกะก่อนอย่างน้อยสามตัวก่อนเรามีเตียง
เอฟสาม
เราสามารถมีเตียงได้โดยที่เราไม่ต้องฆ่าแกะ
มาครับร้อยวันวันนี้เราจะ <laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ
ช่วงนี้ติดจัดเลยคอนเทนต์พวกเนี้ย
อ๋อวิลเลจอยู่นี่ไอ้ฟ้า
เฮ้ยกูได้ไข่ไก่ ไหน
นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนมึงดีกว่า อ๋อมึงอยู่นู่น
เออตามกูมา น้องชาย
เจสซี่บอกว่าแนะน
แนะนำเอฟวีดันให้สุดอาจจะสบายตากว่าผมเล่นอย่างนี้มาตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งอ่ะ
เอฟ โอ วี คือเหมือนเปลี่ยนไปแล้วตอนนั้นเดี๋ยวนะ Video Setting ป่ะ ไม่ใช่ อ๋อ
ไป
อย่างนี้เหรอ
ไปทางไหนนำนำไปหน่อย
โอ้ยไม่ไหวว่ะมึน
เดี๋ยวขอลองดูดิ
อ่ะสักแปดสิบก็ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยราคาเดิมมันเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
หกสิบได้ <laughs> ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย ไอ้เหี้ยจอกูย
ำเฮีย
ไม่กื
ด
ู
แม่งแม่ง
กูอะถนัดแบบนี้มากกว่าไง
แม่งมันวิลเลจที่มีกับดักเลยนะเดินเดินระวังด้วย
มีกับดักด้วยโอ
จริงเหรอวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราหาเตียงนอนไหมมันกลางคืนแล้วอะ
เฮ้ยกูมีกูมี ซอมบี้เหรอสัตว์อ้ยนี่เฮ้ยได้แครอทด้วย
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ปลูก เอ่อ creeper มา creeper มาคี creeper มา เฮ้ยน้องเหมียว
เฮ้ย creeper กูแมว
โอ้ย skele โอ้ย creeper
เฮ้ยเฮียเต็มไปหมดเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ย golem ช่วยด้วย
บ้าน ฉันอยากได้เตียงนอนน่ะ
ก็โอ้กูรู้แล้วกูรู้แล้วกับดักคืออะไรกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
กับดักอะไร
เดินเดินระวังหน่อยนะ
เฮียเอ้ย เฮ้ยจำได้ว่าหลังนี้มีของฮ่าฮ่า เฮียโคตรกาก
ผมท้อดูไม่ค่อยได้ motion sick เกมเหลี่ยม แล้วมึง motion sick กับเกมเหลี่ยมด้วยนะ
ฮ่ากูมีดาบแล้ว
แต่ว่ามึงเล่น เอฟ พี เอส ไม่ได้เลยเหรอเน็ก โอ้โหเชี่ยหมูแผ่นอย่างใหญ่ไม่หั่นให้กูหน่อยวะสัตว์
เอามาให้กูเดี๋ยวกูหั่นให้
หั่นยังไงใช้อะไรหั่น
ไม่รู้ เฮ้ยลุกนี้เตียงกู นอนไม่ได้อยู่ดี
โอ้ย
เฮ้ย
ตรงนั้นใกล้ๆนี้เหมือนมีเศษซากประตู
อุ้ย
Elder ด้วยว่ะเพื่อนไอ้ประตูนรกด้วยว่ะ
จริงเหรอวะ
เก็บไว้เก็บไว้เฮ้ยบ้านนี้มีลาวาด้วย
แวะมาดมและถนนสวัสดีครับ
เฟี้ยวดีว่ะ บ้านไหนมีเตียงมั่ง
จริงมีเกือบหมดอะ
เห็นมีบ้านเดียวนะแต่ที่กูเห็นมีมีอยู่สองบ้านน่ะ
ไม่เป็นไรมีแกะ
กูได้ยินเสียงอ๋อนี่ไงกูเจอแล้วเด็กแม่งนอนอยู่ว่ะ
เฮ้ยไอ้ฟ้านอนไอ้ฟ้านอนกับเด็ก
ขวาเลยเด็กแม่งลุกเลย
แย่
เด็ก เด็กเอ่อคิดอะ
เหมือนกันอะ เหี้ยเหมือนกัน
อืม
เหี้ยกว่าเดิมอีกที่ป้าเปโด
เออ
เฮ้ย
ไม่ใช
เฮ้ย่ เฮ้ยใครตีเพื่อนกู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  ใครตีเพื่อนใครตีเพื่อนกู ใครตีเพื่อนกู
เฮ้ยนอนนอนนอน
ได้ได้หา
ออกไปออกไป
กูหาเตียงแป๊บนึง
เฮ้ยกูไล่มันออกไม่ได้อ๋อโอเค
น่ากูนอนกลางบ้านกลางบ้านกลางเมืองกินบ้านกินเมืองสุดๆเล่น เอ พี เอส ได้ครับแต่ Minecraft เล่นนานไม่ได้แต่เราชอบเล่น Minecraft ไม่ใช่หรอเน็ก
ทำไมอ่ะ
ใจรักมากเลยเนี่ยขนาดเล่นแล้วปวดหัวใช่ไหม
เราเราจะทำสะพานไว้ตรงเนี้ย
กูไม่กูว่ากูว่าไม่ทำ เพราะว่ามอนมึงเห็นมอนมันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมมันข้ามมันไม่ได้เว้ย
อ๋อ เดินก็ระวังหน่อยๆระวังหน่อยนะครับ
อ่า
แต่ ตรงนี้แม่งไม่มีฟาร์มอ่ะ มันไม่เหมือน
เฮ้ยไม่เป็นไร
มีมีแต่มีน้อยมีน้อย
ฟาร์มเราปลูกเองได้ไง
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่มีแบบฟาร์มสัตว์อะ รอบที่แล้วมันมีเป็นคอกเลยอะ
อ๋อ
อ๋อไม่เราค่อยทำเองก็ได้
อืม อืม
อ๋อ
เราควรตัดไม้แต่โอ้โหแต่ต้นไม้อยู่อย่างไกลเลยว่ะ
ก็ตัดมาปลูกใกล้ๆบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวต้องลงเหมืองปะใช่ไหมใครขอไอ้เหี้ยสัตว์เย็ดแม่ม
กูเองกูเอง
อะไรอ ใครขอเหี้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่ม
โมโหอะไร เออเยเมม ฟ้าชอบเด็กผู้ชายไม่ใช่
ใครตัดต้นไม้ทิ้งไว้เนี่ยมึงเหี้ยมากเลยนะ
ชอบอุ้ย creeper มา
ที่ตัดไว้สองท่อนปะ
ใช่
อ๋ออ๋อไม่รู้ว่ะ
เว้ยเฮ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงว่าสองท่อน
สมหน้าแม่งระเบิดตัวเองตาย
มีหน่อไม้ด้วยว่ะ
หน่อไม้
เฮ้ยหรือมึงจะทำฟาร์มไก่กูจะได้ลากไก่มา
เออ
เอาเลยเอาเลยอะไร
หน่อไม้
ไก่เต็มเลย
อ๋อไม่ใช่หน่อไม้
คิดว่าอะไรอะไรคิดว่าดีมึงเอาเลยพวกตอนนี้อังพูดตรงก็เล่นไม่เป็นเท่าไหร่หรอก
หิน หินยอก หินงอกหินย้อย
ไก่
ไม่ใช่
มานี่น้องไก่ป๊อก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 โอ้โหเหี้ยแม่งอยู่เป็นฝูงเลยว่ะเพื่อน
ลากมันกลับมาบ้านให้หมด
ได้มาแค่สองตัวมันตามมาแค่สองตัว
เราจะ เราจะกิน เค เอฟ ซี กันเย็นนี้
ไก่ว่ายน้ำ ของผมหมุนบ่อยจังมีใครเป็นบ้างกูยังไม่เห็นใครเป็นนะ
ฮ่า
ทำไมพี่ฟ้าถึงไม่มีมาสคอต เอ่อ
ตอนแมงมุมตอนตายมันจะเสียงว่า
อ่ะเฮียเคยอธิบายไปแล้วอ่ามันมันมีแต่ว่าไอ้เขียวไอ้ส้มมันชอบรูปกูตอนเด็ก
ชีซ่า
ตอนแมงมุมตอนตายมันจะเสียงว่า
ซีซ่า
ซีซ่า จริงเหรอ
ไม่หมุนนะ
ไม่หมดนะ ไอ้เขียวตัดต้นไม้ต้นนี้ให้หน่อยเดี๋ยววะเออ ไฟฟ้าก็ได้
ต้นไหนวะ
เห็นต้นข้างบนไหม
เออกูลากไก่อยู่อะ
กูจะลงเหมือง เพราะว่าวันนี้เราไม่เจอเพชรเราจะไม่นอน ฉะนั้นวันนี้กูจะนอน
มัน
กูจะเจอเพชร นี่อะไรนี่สุกยัง ชิ้นนี้สุกหรือยังนะ ยังมั้งใช่ไหม อ่านี่สุกแล้ว ปลูกแครอทให้หมดเลยเฮีย
ทำฟาร์มไก่ชั่วคราว เอ้าไก่หายไปตัวนึง
ลองฟังดูครับตอนแมงมุมตายได้ครับเดี๋ยวลองดูนะ
มึงไม่ลง
หัวบีด เอ้าเฮียยังไม่สุกเหรอหรือว่าสุกแล้วได้แค่อันเดียวเหรอ อ๋อไอ้เฮียยังได้อยู่นี่
มานี่เร็วน้องไก่มานี่เร็วมานี่เร็วลงมาเร็วลงมา ลงไป
นี่สุกยังยัง
ลงไปสิ
ไอ้ที่นี่สุกยัง
ไอ้เฮ้ย
อ้าวอะไรยังไม่สุก ชิบหายแล้ว
นั่นกูทำลายฟาร์มซะแล้ว
อันเดียวเฮ้ยอย่าพูดมากดิ แล้วอ่ะ
มานี่ก่อนไก่
กูเริ่มอยากทำสะพานแล้วว่ะ น่ากลัวน่ากลัวเฮีย
อะไรนะ
แม่งน่ากลัวน่ากลัวกูเริ่มอยากทำสะพานแล้ว
กูแม่งเสี่ยงตายมากเลย ตรงนั้น เดี๋ยวคอนบอกได้แหละเปิด วี พี เอ็น ปุ๊บ เน็ตหมุนเอ้ยโฆษณาปั๊บ วี พี เอ็น ก็เงี้ยแหละ ถ้าเป็นเป็น วี พี เอ็น ฟรี
ต้องไปขุดหินก่อน
แต่ก็มีลูกค้าวี พี เอ็น เข้าได้นะครับ
ใช่ครับ
ขุดหินครับผม ยินดีขาย ผมขายได้ทุกอย่าง
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เออ อะไรก็ได้
น้องครับ น้องขายตูดไหมครับ โอ้ยินดีพี่ จัดมา
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
พวกคุณไม่รู้แล้วสินะว่ามัสคอตคุณฟ้าคือรูปเด็กที่คุณฟ้าใช้นี้แหละ วาดเหมือนจริงมาก
เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้บ้า กูวาดเก่งเกิน อันนี้รูปไอ้นี่ครับ รูปแฟนแฟนในฟ้าตอนเด็กๆเฉย
ฮะ
กูพูดไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ยข้างล่างมีเหล็กว่ะเพื่อน
ขุดเลย
เออแต่จะลงไปได้มันก็ต้องต้องอีกฝั่งหนึ่งว่ะ
ไม่เจ็บ เราก็ไม่จบเพื่อน
มันมันไม่เจ็บมันของร่วงเลย
<laughs> มันมันใหญ่มันลึกมากเลยเหรอ
ก็ไอไอหลุมแถวบ้านนะเพื่อนลึกว่าล่ะ
อ๋อโอเค เอ้ยเดี๋ยวมันมีวิธีลงมันต้องค่อยๆขุดไง แล้วเหมือนกันด้วยนะ เออจริง เออจริงแฟนในฟ้ากับไอ้ฟ้าคือหน้าตาคล้ายกันมาก
เดี๋ยวกูต้องไปเช็คพ่อกูอะเอ๊ะมีมีญาติอยู่อยุธยาหรือโคราชไหม
พ่อบอกมี เรื่องนี้อย่าเล่าให้แม่ฟังนะ หาชิก
เฮ้ยกูเกเลยอ่ะสัส
หาชิเลยเนี่ยแม่งอย่างกับพล็อตหนัง
ชิบหายเลยอะทีนี้เรื่องใหญ่มึงวางโต๊ะคราฟไว้ตรงไหนกันเหรอ
นี่เองรับทราบเรื่องคิดถึงนกแสกก
คิดถึงนกแสกกก
วันนี้โอ๊ตไม่มาดิตรงนี้โอ๊ตเก็บตังค์ด้วยไม่มีนกน่าจะไม่มีนกแสกไปอีกสักพัก
อืมให้มันไม่มีบ้างเหอะไอ้เหี้ย
อยู่ที่
เฮ้ยไก่มึงเลิกร้องดิ
ทำเหมืองตรงไหนดีวะเพื่อน
มึงอยากได้ตรงไหนล่ะ
ใกล้ๆนี้มันดูมีหลายหลุมอยู่นะ
หรือว่าเราลงไปลุยเหมืองข้างล่างเลยดี
ไอ้ฟ้า
กูลงไปลุยเลยนะ
เฮ้ยนี่คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ไม่ใช่ดิ
ไหนมึงอยู่ไหนก่อน
มันเหมือนนี่
มันต้องไอ้นี่เว้ย มันต้องกระโดดเหยียบมันจะได้นี่ของ มันจะได้ของขึ้นมา
ไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูโง่มากเลยเหรอ
ก็ถามหาพ่อ
โอ้ยเหี้ยหิน
อยากโดแต่ทำไม่เป็น
หินลง
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องโดก็ได้ครับ
ใช่
เก็บตังค์ไว้ครับ แต่จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่จริงๆไม่ยากนะแค่กดลิงก์
แค่กดลิงก์ด้านล่างอ่ะ กดลิงก์ด้านล่าง อืม
เอาของงานงานไอทียากกว่าเยอะ
กดลิงก์ด้านล่างแล้วก็
ใช่ เราควรปักไฟไว้รอบๆหมู่บ้านนะ
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงให้ซอมบี้เกิดในหมู่บ้านเหรอ
ก็ก็ไม่เป็นไรก็ฟาร์ม ฟาร์มซอมบี้
แล้วแต่นะไอ้เหี้ยมึงจำรอบที่แล้วไม่ได้ใช่ไหม
เฮียวิลเลเจอร์หายหมดอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
หายเกลี้ยง ไม่บิดรู้มันออกมาอันเดียวเองวะหรือมันก็ประมาณนี้แหละ
เฮ้ยไอ้หลิวมา
ไม่มีนกแสกเอาเสียงเรือไปก่อนแล้วกันแ
หายไปนานเกิน
บรืน
อ แอ
ขอบคุณเต้าค้นครับ
ขอบคุณนะครับ
เสียงเรือก็มา
เออกูไม่ได้เปิด
สวัสดีหลิวครับ
กูไม่ได้เปิด Streamlabs ไว้ Streamlabs
มีเหล็กมาเจ็ดอันเหรอเพื่อน
เอ้ย เท่ เฮ้ยใครใครที่มาดมแล้วรู้สึกขัดใจขอโทษด้วยแต่กูกากจริงทุกคนเลย สามคน
อืม
ไอ้บ้านหลังนี้เข้าไปโอ้โหมันบ้านเล็กจังวะ นี่อะไรนี่เหล็กปะเนี่ยพูดได้ปะ ไม่น่าใช่ไม่มีเหล็ก
มึงจะทำฟาร์มไหม
ทำทำเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เอ้ยเออไม่ใช่
หรือหรือใครใครจะทำฟาร์ม
เหมือง จะทำเหมืองไหมไม่เดี๋ยวฟาร์มกูทำให้ก็ได้
ว่าจะลงกูว่ากูว่าจะลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอันนี้ไป
โอ้ ต้นไม้
เอ้ยเราลง mod ไอ้นี่ได้ป่าวะที่มันตัดไม้ข้างล่างอันเดียวแล้วมันแตกหมดเลยอะ
ยิงก็ลงก็ลงได้แต่ แต่กู ยังขี้เกียจอยู่
แต่กูลงไม่เป็น
กูยังขี้เกียจอยู่
อ๋อโอเค
เอาของไว้ก่อน ทำไงแล้ววะเก็บนี่นี้ไว้อย่างนี้
จบมังกรหนึ่งปีหนึ่งปีเลยเหรอ